ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลยไปเลย แชนแนล นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะเลยไปเลย แชนแนล นะคะวันนี้ก็มีแนวทางสูตรฮานอยนะคะแนวทางฮานอยมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นางก็มีแนวทางฮานอย มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ใหญ่แนะนำทุกครั้งทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะโปรดรับชมอย่าง ความบันเทิงด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะคะ คำนวณตัวเลขคือสูตรคำนวณตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ เป็นแค่แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดมั่งนะคะ ก่อนไม่เป็นการเสียเวลาเรามารับชมกันเลยเนาะ แนวทาง ฮานอยงวดวันที่20นะคะ20 เดือน 4 64นะคะ แนวทางฮานอยนะคะฮานอยเนาะ ฮานอย วันนี้เม็ดเดียวเลยนะคะวันนี้ แนวทางฮานอยฮานอยสูตรเม็ดเดียวเท่านั้นนะคะสูตร1เม็ดเดียวนะคะ สูตร1เม็ดเดียวเลยนะคะ วันนี้สูตรเม็ดเดียววัดใจไปเลยนะคะ สูตร1เม็ดเดียว บนล่างไปเลยนะคะ บนล่างนะคะ สูตร1เม็ดเดียวไปเลยนะคะวัดใจไปเลยเนาะสูตรวัดใจไปเลยเนาะ สูตรวัดใจ เด่น5นะคะ รูดไปเลยเนาะ รูดไปเลยค่ะ5นะคะ เด่น5รูดไปเลย เห็นไหมคะ ฮานอยสูตร1เม็ดเดียวบนล่างสูตรวัดใจเด่น รูด5เลยนะคะ50 51 52 53นะคะ54 55เลยนะคะ รูดไปเลยนะคะ55 56นะคะ57นะ58 59นะคะ รูดเลยนะคะ แต่อยากจะมีกันไว้หน่อยเนาะ กันสักหน่อยเนาะ มีตัวกันด้วยนะคะ กันก็อยากจะ เม็ดเดียวนะคะ กัน3ตัวนะคะ3หางเนาะ32 33เอ้ย35 36นะคะ แล้วก็รูดเด่นนะคะ5เลยนะคะ เด่น5รูด5เลยนะคะ50 51 52 53 54 55 56 57 58 59นะคะ ใครชอบก็แคปไว้นะคะจดไว้แคปไว้นะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ สูตร ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะไม่ว่ากันเนาะ วันนี้เรารูด5นะคะ เด่น5รูด5เลยนะคะเน้นๆเลยนะคะงวดนี้ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนโชคดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลย แชนแนลด้วยนะคะ เป็นแค่แนวทางสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ